หอมแฮงจ้า หอมเครื่องปรุง หอมปลาแดก หอมแดง ใส่ลงไปแซ่บบักคักเลย ซิมแล้วนัวๆ มื้อนี้สิแกงเห็ดเด้อจ้า อันนี้น้ำยานางจ้า อันนี้ก็จะเป็นมะอึนะคะ ฟักทองนะคะ กับมะบวบค่ะ อันนี้จะเป็นหอมแดงกับบักพริกสิตำข้าวเบือ ผักนางตู่กับผักขาจ้า เห็ดเฟืองนะคะ กับเห็ดขายาวๆ ค่ะ เห็ดขานกยูงบ่ เห็ดอีหยังบุ ขายาวๆ แหม แกงเห็ดนะคะ วันนี้ค่ะ ตำข้าวเบือจ้า ตำไปตำมาก็แหลกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า พร้อมแกงเด้อวันนี้ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ อันนี้รสดีเล็กน้อยนะคะ อันนี้ข้าวเบือนะคะ หอมแดงกับบักพริก ที่เราเอาไปตำ ทีเด็ดนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ปลาแดกนัวเลยจ้า นี่เด้อ เป็นกระปุกเลย ใส่เกลือนะคะ หลายเติบอยู่ แล้วก็ใส่ผงนัวนะคะ หม้อเดือดแล้ว สุกแล้วล่ะ เห็ดสุกแล้ว เราก็ใส่ผักขาลงไป อันนี้ผักขาเด้อจ้า แล้วเราก็ใส่ผักนางตู่ลงไป สิได้หอมๆ มื้อนี้บ่มีผักติ้วเลย ลืมซื้อผักติ้วมา มีแต่ผักนางตู้เต็มหม้ออาญะเลย แกงเห็ดรวมจ้า แกงเห็ดเฟือง แกงใส่บักบวบ ใส่ฟักทอง มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า